ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ใครเข้ามาก็มาปรึกษาได้ ก็มันฝึกอบรมเขาอยู่คือความเสียสละต่อผู้อื่นเพื่อสังคมเด็กเติบโตมาจะได้มีความเสียสละเพื่อสังคม คือองค์พ่อหลวงนี่คือเป็นต้นแบบของผมเลยล่ะสุดอันนี้สุดยอดเสียสละมาก อันนี้เทิดทูนไว้เหนือหัวเลย